บุญฉันมีแต่คง ไม่ถึง
พบกับพระเอกตกเป็นข่าวอีกครั้งครับพี่น้อง
ฟ้าจึง
ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของเรวดี
ไม่เว ทนา
ใครจะช่วยเรวดีออกไปจากที่นี่ได้
คอยเฝ้าแต่คอยทุกครา
นานิตา
ดู จันทรา
ใช่เธอหรือเปล่า
ไม่ รอ
หญิงอยู่บนนี้ขึ้นมาช่วยหญิงก่อน
เรื่อง ไกลเรา
นานิตา นานิตากลับมาช่วยหญิงก่อน นานิตาหญิงอยู่ที่นี่ นานิตา หญิงถูกขังอยู่บนนี้ กลับมาช่วยหญิงก่อน นานิตา
เรวดี
นี่ ใส่มา
เดี๋ยวก่อนนะ เธอร้องไห้ทำไม
ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณ
เรวดี เธอมีอะไรหรือเปล่าใครทำอะไรเธอบอกฉันได้นะ
ใส่มา ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เลย ฉันไม่ได้อยากเป็นเมียขององค์วีรเสน เธอช่วยฉันหน่อยนะสร้อยมา
ใจเย็นก่อนเรวดี ที่ฉันมาหาเธอในวันนี้น่ะ ฉันก็กะจะมาบอกเธอเรื่องนี้แหละ จริงๆแล้วเจ้าพี่วิรเสนเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่จิตใจดี เขาไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เธอคิดหรอก ถ้าหากว่าเธอแต่งงานกับเขาไปอะนะ ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งอะเธอต้องมีความสุข เธอเชื่อฉันนะ
สร้อยมา ฉันไม่อยาก